ขอปณิยัตรงกระก,กราแทบบาดรูพอ่อลูกนี้จะสานต่องานลูพ่อให้เกรียงไกรเทียนไขเล่มหนึ่งส่องแสงมากกว่าหนึ่งร เขียนมากมีทบทวีแสงแห่งปัญญาสอนสิทธิงของตามพันลองแห่งพระพุทธาโดยจิตที่เมตตาการุณาต่อสิทธุคนเทียนไขเล่มหนึ่งส่งแสงทอง สงสารอันยาวนานแห่งความทุกข์ทนข้ามฝั่งแห่งโขคาโพนจนหมดสิ่งเวรภัยยี่สิบสองทันวาวันมหาบิโยสาธุชนเศร้าโศก ขอตั้งสักด์เจทำสมาธิไม่ยอ่อท้อขอปฏิยาณกงกราพระแทบานลูกพอลูกมีจะสารต่อการลูกพอให้เกลียนใจสมาที่เมื่อได้รับการทุกวนแล้วนั้น จะสร้างพลังจิตนี้ให้สูงขึ้นขึ้นผูด,ดที่ไม่ได้ทำสมาธินั้นก็ไม่มีการสร้างพลังมีแต่ใช้ความนึกความคิดรอมไปด้วยอาสะวะทีิเลนมีอาวิชชาปัญหาอุปทานเต็นตน้นได้เข้ามาอยู่ในจิตนั้นแล้วก็ทำให้จิตนั้นต้องคิดไป ดยาการที่ไม่ได้รับการควบคุมที่ถูกต้องก็เป็นโอการของพวกกิเลสทำให้ต้องรปะสบกับบาปหรือระสบกับสิ่งที่ไม่ดี money